ผมอยากให้ไม่ต้องไปดูร้านทอง มาดูใน Excel เราแล้วกันเนาะผมจะเพียงแค่ refresh ข้อมูลราคาทองก็จะดึงข้อมูลจากเว็บไซต์มาอยู่ในรูปแบบที่ผมต้องการได้ตามที่ผมต้องการ เครื่องมือตรงนี้ที่เราจะใช้ชื่อว่า Power Query นะครับ สวัสดีครับทุกท่านสำหรับในส่วนนี้นะครับผมอยากจะพาทุกคนมาคุยว่า Excel เนี่ยมีความสามารถในการไปดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ทุกคนเห็นเว็บไซต์สมาคมทองคำใช่ไหมครับ สมมุติว่าในวันนี้ผม plan ที่ผมอยากจะเอาทองไปขายจะซื้อทองจะขายทองก็แล้วแต่ ซึ่งข้อมูลอยู่ที่เว็บของสมาคมค้าทองคำครับโอเค อัตราแลกเปลี่ยนอัตรา ราคาทองเนี่ยโอเคอยู่ในเว็บไซต์ข้างนอก ซึ่งผมคงไม่อยากไปดูด้วยตัวเองตลอดเวลา แต่ว่าผมอยากจะให้ Excel ไปดึงข้อมูลแบบนี้มาให้ เครื่องมือตรงนี้ที่เราจะใช้ชื่อว่า Power Query นะครับ โดยก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมขอพาทุกคนมารู้จักกับ Power Query แล้วก็มาดูวิธีการทำงานแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ตามนี้นะครับ โอเค โดยที่ Power Query นะครับเป็นเครื่องมือใน Microsoft Excel ถ้าทุกคนต้องการจะไปดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Excel Text File ซี เอส วี File หรือว่าในเคสนี้เราจะดึงข้อมูลจากเว็บไซต์จาก Database นะครับ จากระบบต่างๆ SharePoint เอาข้อมูลต่างๆ เอามารวมกัน เอามาตุ้มตามกันนะครับ โอเค แล้วก็มา cleansing ทำความสะอาดข้อมูล Power Query ช่วยได้ครับ โอเค โดยที่ในกระบวนการของเราในที่นี้นะครับ Power Query จะทำกระบวนการที่เราเรียกว่า etl นะครับ extract ข้อมูล transform ข้อมูล แล้วก็โหลดข้อมูลนะครับ เอาข้อมูลที่แบบยุ่งเหยิงนะครับ เอามาจัดการให้พร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวในเคสนี้ผมจะทำการดึงข้อมูลโดยที่ผมจะดึงจากเว็บไซต์สมาคมทองคำนะครับ แล้วก็จะทำการโหลดข้อมูลนั้นนะครับ เอามาไว้ในตัว Excel โดยผมจะดึงข้อมูลมาไว้ในสิ่งที่เรียกว่า Excel Table นะครับ Excel Table เพื่อต้องการดึงข้อมูลสดใหม่ แล้วก็ท้ายที่สุดถ้าทุกๆวันที่ผมต้องการดูราคาทอง ผมจะเพียงแค่ refresh ข้อมูลราคาทองก็จะดึงข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมทองคำมาอยู่ในรูปแบบที่ผมต้องการได้ตามที่ผมต้องการนะครับ โอเค ทุกคนพอเห็นไอเดียแล้วนะครับนะถ้าใครดูข้อมูลเพิ่มเติมลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ nine expert training แล้วกันนะฮะโอเค คราวนี้ผมอยากเอาข้อมูลของสมาคมทองคำวันนี้ผมอยากจะ plan ที่จะจะซื้อจะขายทองก็แล้วแต่นะครับ โอเค ผมขอ copy ยู อาร์ แอล ครับ แล้วก็กลับมาที่ Microsoft Excel ของเรานะครับ โดยที่ผมอยากจะทำการ plan ที่ผมอยากจะเอาข้อมูลนั้นนะครับ เอาเข้ามาดึงราคาทองมาอยู่ใน Excel โดยวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ โอเค ลำดับแรกครับ ไปที่ป้าย Data ครับ โอเค ในเคสนี้ผมทำการ get data นะครับ เขาจะมีคำสั่งชื่อว่า from web เราจะ get data from website ครับนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถเอา ยู อาร์ แอล ของสมาคมทองคำเอาใส่เข้ามาได้เลยครับ จากนั้นผมคลิกที่ปุ่มโอเคนะครับเขาจะถามเรื่องของ authentication ว่าจะไปติดต่อกับเว็บไซต์สมาคมทองคำเนี่ยมันมีเรื่องของ security หรือเปล่า จะใช้ username password จะใช้ เอ พี ไอ key จะทำการใส่ sign in ด้วย account อะไร สมาคมทองคำเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเปิดนะครับ แล้วก็ใครเข้าก็ได้ ดังนั้นตรงนี้เราเรียกว่า anonymous นะครับ ผมเลือกเป็น anonymous ครับ แล้วผมก็ทำการ connect นะ เพื่อทำการ connect เข้าไปที่เว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำนะครับ แล้วคราวนี้นะครับเขาก็จะมี list รายการของตารางนะครับให้กับเราว่าจะเอาตารางของข้อมูลตรงไหนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับนะเขาก็จะมีหลายตารางเลยครับ ตารางที่ผมสนใจนะเป็นตารางนี้แหละครับ โอเค ผมอยากได้ราคาทองแท่งครับ ราคาขายออกราคารับซื้อเท่าไหร่ ข้อมูลตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบในเว็บไซต์นะครับ ก็คือในส่วนบริเวณด้านบนตรงนี้ผมอยากได้ข้อมูลตรงนี้นะซึ่งตัวเลขตรงนี้ก็จะอยู่ตามร้านทองต่างๆนี่แหละครับโอเค แต่ว่าผมอยากให้ไม่ต้องไปดูร้านทอง มาดูใน Excel เราแล้วกันเนาะดังนั้นผมก็จะทำการเลือกนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะต้องการ transform ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถ transform ได้ แต่ในเคสนี้ผมว่าในเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำนะครับ ตารางผมว่าโอเคแล้วนะนะครับ ผมขอทำการโหลดข้อมูลเลย ซึ่งการโหลดสามารถเลือกโหลดได้นะครับ ใน Excel สามารถเลือกโหลดได้ สอง รูปแบบหลักๆ Table Data Model นะครับให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะโหลดเป็นแบบไหน ในเคสนี้ผมลองสาธิตการโหลดให้ดูนะครับ ทุกคนเชิญเลือก Load to นะฮะแล้วเราก็ทำการเลือกว่าเราจะโหลดเป็น table หรือถ้าเราโหลดเป็น data model คือมาติ๊กข้างล่าง ในเคสนี้ผมขอเลือก table อย่างเดียวแล้วกันนะครับแล้วก็ทำการระบุครับว่าจะไปไว้ที่ไหนชีตใหม่หรือชีตเดิม ผมว่าขออยู่ในชีตนี้แหละเซลล์ เอ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็เลือกแล้วก็เมื่อผมกดปุ่มโอเคนะครับ มันจะเริ่มทำการโหลดข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำเอามาใส่ให้ผมเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลมีด้วยกัน สี่ record นะครับซึ่งดึงข้อมูลสดใหม่เลยครับนะดังนั้นในเคสนี้ครับถ้าผมเอาข้อมูลนี้เอาไปใช้ในการอ้างอิง เอาไปคำนวณเฮ้ยวันนี้จะมีทองจะขายเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะครับท้ายสุดผมสามารถดึงข้อมูลนะครับและในทุกๆวันที่ข้อมูลอัปเดต สิ่งที่ทุกคนสามารถทำเพิ่มเติมได้คือ ถ้าเราต้องการข้อมูลล่าสุดนะครับโอเคผมสามารถทำการกดปุ่มชื่อว่า refresh ที่ตรงนี้ได้นะครับอ่าหรือว่าจะคลิกขวาที่ตารางนี้แล้วเลือกคำสั่ง refresh ก็ได้ ทุกคนสามารถ refresh ตรงนี้หรือ refresh ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกเอานะฮะแล้วก็ท้ายที่สุด Power Query ก็จะไปดึงข้อมูลในเว็บไซต์นั้น แล้วก็โหลดข้อมูลมานะครับ ข้อมูลก็จะทำการอัปเดตข้อมูลให้กับเรานะครับ อัตโนมัตินะครับ นี่คือความเจ๋งของเครื่องมือที่ชื่อว่า Power Query Power Query จะเป็นเครื่องมือที่มีอยู่ใน Excel ตั้งแต่เวอร์ชัน Excel สองพันสิบหก เป็นต้นไปนะครับ โอเค โดยที่ถ้าตอนนี้ผมใช้เป็น สามหกห้า ซึ่งแต่ละฟีเจอร์ของแต่ละเวอร์ชันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นถ้าใครได้ลอง ผมอยากให้ทุกคนลอง ดาวน์โหลดตัวอย่างไฟล์ไปก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปลองทำดูนะฮะว่าได้ผลลัพธ์เหมือนกับที่ผมต้องการหรือไม่นะครับ ตัวเลขของทุกคนคงไม่เท่ากับผม เพราะว่าแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเป็นเครื่องมือเจ๋งๆใน Excel นะครับ ดังนั้นถ้าใครชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานด้วยนะครับ ที่จะพัฒนาคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ความรู้ดีๆ มาฝากกับทุกท่านในคลิปถัดๆไปกับ nine Expert Training นะครับ ฝากติดตามเราในทุกๆช่องทางด้วย แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ Power Query เนี่ยนะว่าเราจะไปทำอะไรกันได้อีกนะครับ ก็ติดตามในช่องทางของ YouTube nine Expert กันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ